ที่ผมยืนอยู่นี้ ถ้าหากไม่บอกว่าเป็นที่ใด ท่านก็คงจะ คิดไม่ออก ยกเว้นผู้ที่อยู่ที่นี่เท่านั้น ที่นี่คือ บริเวณคลองกระบี่ใหญ่ ที่มีการก่อสร้างเขื่อน โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง และที่นี่คือบริเวณใกล้กับศาลเจ้าโต๊ะหินขวาง วันนี้ความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ บริเวณนี้นั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง แต่ก่อนนั้นเนี่ยนะครับ สะพานที่ข้ามคลองกระบี่ใหญ่ มีสะพานที่เป็นคอนกรีตอยู่สะพานเดียว ก็คืออยู่ที่ถนนเพชรเกษม ตอนหลังเมื่อเริ่มมีการพัฒนาเมือง เราก็ได้มาสร้างสะพานอีกสะพานหนึ่งก็คือสะพานที่ถนนหน้าพระพลาณเวลานั้นก็คือปี 2535 ก็ได้รับความกรุณาจาก โยธิการ และผังเมืองนั้นได้ อนุมัติงบประมาณมาทำการก่อสร้างให้ จึงเกิดการเชื่อมระหว่างถนนหน้าพระพลา ด้านฝั่งของตอนออกและตะวันตก นั่นก็เป็นสะพานที่สอง ที่ข้ามคลองกระบี่ใหญ่ แต่วันนี้ที่มาพูดถึงนั้นก็คือบริเวณศาลเจ้าโต๊ะหินขวาง ตรงนี้ แต่ก่อนปี 2542 บริเวณนี้นั้นก็จะมี ทางแคบๆที่มีการตัดถนนมาจาก หน้า ตำรวจตระเวนชายแดน 426 เป็นถนนเล็กๆนะครับที่มีการตัดเข้ามาแล้วก็เป็นทางเดิน และคนยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะครับการจะข้ามไปฝั่งโน้นนี่ยากมาก คือคนที่อยู่ที่หินขวางตรงนี้จะข้ามไปฝั่งโน้นเนี่ย มันไม่สามารถจะข้ามไปได้ต้องอ้อมนะครับ แต่ถ้ามีคนหนึ่งชื่อนายเกษมหรือบังเฉมเนี่ยนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ที่สวนใต้ ก็มีความมุมานะว่าต้องมีทางเดินต้องมีถนนเข้ามาได้เพราะเมื่อก่อนนั้นเข้ามายากมาก ก็ได้มีการตัดเป็นถนนลำลองมาและสมัยคุณชวนก็ได้ทำถนนเข้ามาและปี 2528 ผมก็ได้ตัดถนนเข้ามา ก็สามารถที่จะใช้รถเข้ามาได้ แต่พอนานเข้านานเข้าครับ เราก็มีการดำเนินการสร้างถนนให้ใหญ่ขึ้นแต่ว่ายังไม่มี สะพานข้าม จนทั้งปี 2541 ครับ ก็ได้ของบประมาณไปยังกรมโยธาธิการในสมัยนั้น ว่าขอให้ทำถนน ละงูเพื่อเชื่อมกับ ถนนเมืองเก่าแล้วก็ต้องมีสะพานด้วย ก็ได้ทำหนังสือส่งไปยังกรมโยธาธิการ แต่เมื่อทำไปแล้วด้วยความไม่เข้าใจครับ เราก็ทำหนังสือ2ฉบับ ฉบับหนึ่งก็คือขอถนน อีกฉบับหนึ่งก็คือขอสะพาน เพราะฉะนั้นเมื่อหนังสือนั้นเข้าไปแล้วครับ หนังสือที่ทำถนนนั้นเข้าไปกองหนึ่ง ทำสะพานนั้นเข้าไปกองหนึ่ง เมื่อขอไปแล้วก็ปรากฏปี 2541 ครับ ก็เริ่มนับ 42 ได้งบประมาณ ก็ได้มีการก่อสร้างสะพานทำถนนแอสฟัลติกคอนกรีตเสร็จเรียบร้อย มันปี 2543 ถนนสายนี้ก็เสร็จ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆมาเนี่ยนะครับทางกรมวิทยาการก็ถามว่า สะพานเนี่ยที่ขอไปยังต้องการอีกไหมบอกมันได้แล้วครับ แต่ก็บอกเนี่ยเรื่องเนี่ยการขอสะพานนั้นก็มาเข้าอีกกองหนึ่ง ก็เผอิญณวันนั้นเนี่ยครับที่ขอไปโชคดีครับ มีการอนุมัติงบประมาณมาให้ที่เขาพนม ปรากฏว่า พื้นที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็ถามมาว่าจะเอาหรือไม่ ผมก็ตอบตกลงทันทีครับ ก็ได้มาก่อสร้างสะพานอีกสะพานหนึ่งก็คือสะพานที่อยู่ใต้สายไฟแรงสูงที่เรียกว่าสะพานที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด วันปี 2543 ได้รับงบมาปี 44 เสร็จ เพราะฉะนั้นการเชื่อมถนนนั้นจึงเกิดถนนที่เชื่อมระหว่างคลองกระบี่ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ว่าจะเป็นที่ถนนหน้าพระพลาแล้วก็มาที่ศาลเจ้าตะวินขวางตรงนี้ก็เกิดสะพานเพราะฉะนั้นการเดินทางข้ามไปข้ามมานั้นก็ทำให้สะดวกมากขึ้นวันนี้ การจะให้เข้าใจการจะรู้เรื่องถนนสายนี้ให้มากขึ้นนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเกษมครับ หลังจากที่ได้มีการก่อสร้างสะพาน ที่โต๊ะหินขวางเสร็จแล้วในปี 2543 เราก็มีการก่อสร้างถนนนะครับ ลาดยาง จากทางด้านของถนนศรีตรังก็คือเพชรเกษมไปจดกับสะพาน จากวันนั้นนะครับจนถึงปี 2562 ก็ได้ทำโครงการในการที่จะปรับปรุงถนน พร้อมกับคูระบายน้ำที่นี่ ปี 63 เราของงบประมาณไปขอไป 9 ล้านเกือบ 10 ล้านบาท และได้รับงบประมาณมาในเดือนตุลาคมปี 2563 ก็คืองบของปี 64 และก็ได้มีการดำเนินการก่อสร้าง หลังจากที่ ได้มีการก่อสร้างแล้วก็มาแล้วเสร็จนะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีทั้งถนนมีทั้งคูระบายน้ำ
คูระบายน้ำ
แล้วก็ จะ มีการตีเส้นจราจรต่างๆเพราะวันนี้ครับ ก็ผมมาแสดงความชื่นชมยินดีกับคุณเกษมนะครับว่าสิ่งที่เราคุยกันมาในครั้งอดีตครับ ตั้ง 30-40 ปีที่แล้วณวันนี้ความสะดวกสบายความสวยงามเกิดขึ้นที่นี่แล้ววันนี้เรามาฟังว่าบางเฉมของเรานั้นเนี่ยนะครับก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ยถนนตรงนี้เป็นอย่างไรบางรายฟังที
อ๋อเมื่อก่อนนะ เป็นเขาเรียกว่าในบ้านนี้ไม่ใช่ถนนละงูนะเมื่อก่อนเขาเรียกบ้านสวนใต้ ต้องปกติห้า ตีห้านี่ก็ต้องตามคบเข้ามาแล้ว ตามใต้เข้ามามันมืดมันเป็นป่า ดึกดำบรรพ์นั้น อยู่สองบ้านนี้ผมมีอยู่สองบ้านในนี้เข้ามาบุกเบิกเนี่ย เนี่ยผมทำเมื่อก่อนนี่เป็นปลาพลุปลาอะไรผมก็ ถมอะไรต่อไป เนี่ยได้บุญบารมีของท่านนายกนั่นแหละได้มาพัฒนาแต่ว่าผมเกือบจะถูกจับนั่น เมื่อผมทำลายเขานะทำลายหินนั่น ไอ้ตำรวจที่ โขงน้ำเกี้ยวนายก
ป่าไม้
มาเลยป่าไม้ ผมบอกว่านี่ผมทำไม่ใช่เผื่อส่วนตัวทำเผื่อส่วนรวม และเผื่อ โอ้นะให้เทศบาลได้ขยับขยายนู้นได้แยกแต่ว่ามีกิจกรรมที่ นุ่นเหมือนมันมีช่องเล่นนะ ผมว่าได้เวลาก็กิจกรรมกีฬากีฬานะได้ปารีสได้ช่วยแบ่งเบาประชาชนมาทางนี้
เป็นถนนเหลียงลาดเก่า
เลี้ยงเขาเลี้ยงรัดเขา ครับ
ทีนี้ตอนนั้นนะการเข้ามาตรงเนี้ย เวลาทุ่มนุ่นในทำเรือ บางทำเรือ
ผมนุ่นกันเอา ไอ้หินขวนนี้เลย หินขวนนี้แล้วก็ตักหินตักดิน ทุ่มกัน ก็รถนายกก็เลยได้มาตั้ม
ทีนี้ก็ แสดงว่าตอนนั้นเซซ่านัดนะเซซ่า
ครับ
ทีนี้ก็หลังจากที่ว่าคุยกับบางเข้มที่บ้านจีตุงแล้วนะ
ครับ
ว่าต้องมาพัฒนาสายนี้ เราก็ได้มีการพัฒนามาเป็นลำดับ วันนี้นะนุ่นสายนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วบางเข้มคิดแบบหรือมั้งไง
ผมก็ปุ่มเจยปืมเจยโบกอะไรไม่โทษเลยกับดีใจได้ความเจริญกับประเทศชาติบ้านเมืองในเขตเทศบาล
ครับ
นะได้ผมคนหนึ่งแต่ว่า ไม่ทราบว่าไม่ตายเปล่าเลยได้ช่วยพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ซึ่งการที่ผมทำทางเพจนั้นจะไม่มีคลิปจะไม่มีรูปถ่ายจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนอกจากสวรรค์มีตาครับ ผมทำมา ผม อยากเงินจนทองผมไม่เล่งเลว ผมกล้าขี้ยางถือระเบิด ไม่ได้ทำอะไรนายกถ้าไม่ได้โอหอกป้องเทศบาลไม่ได้ข้อเคยทักทิ้งเนอะผมพัฒนาทางนี้มา นอกจากว่านายกก็รถอะไรมาช่วยมาทำมาลาดยางอะไรนี้ ผมทำโดยน้ำเมื่อน้ำเคยผม ตั้งปลูกตั้งป่าข้างน้นนะผมทำคนเดียวเป็น
ถึงพอที่นี้นะพอได้นุ่นใจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นุ่นเด็กข้างอินเลิฟนะ
กับ
ก็ได้หลูไปบางคันนุ่น
กับ
ตอนนี้มันมีอีกไส้หนึ่งเลย ที่ได้ข้อไว้แล้วตรงนี้ครับ
กับนั่นนะหายไปแล้ว6 เม็ดซึ่งที่ป่ายางไงผมโขนสูตรนะ
ครับ
ที่ไม่พอความต้องการนะผมมา6 เม็ดเลย
ครับ
ผมทำด้วยเผื่อจิตใจสะอาด
ก็สรุปวั
ไม่ได้เรียกร้องอะไรทั้งสิ้น
นนี้นะ
กับ
นุ่นนี้เกือบสมบูรณ์แล้วยังเหลืออยู่คู่ข้างหน้าบ้าน
กับคู่ฝ่ายนี้กับ
ครับ
ก็ยังประมาณสักนั่นนะก็หยุดมีแล้วกับคู่น้ำ
แต่ว่า ครับ ไกลประมาณ100 เมตร
กับเนี่ยจากนี้ไปนั่น
150 เมตร
กับลงไปลงนั้นเนี่ย
นั่นแหละถ้าตรงนี้ได้เลยก็เสร็จสมบูรณ์นะ
กับ หนูเคลื่อนก็มาแล้วผมก็บายเฉย
นั่นแหละนี่ก็เคลื่อนอยู่หลังบ้านแล้วนะครับฝั่งโน้นก็เสร็จแล้วต่อไปนี้การเดินออกกำลังกายนี่ก็ไม่ต้องไปเที่ยวเดินข้างนู้นแล้ว
กับ กับ นั่นเลย
เดินหนึ่งเคลื่อน วันการสรุปว่าสิ่งที่เราพัฒนามาเนี่ยนะครับไม่ใช้เวลาวันวันเดียว
กับ
มันเป็นมาตั้ง 30-40 ปีครับเงินมันไม่มี
โอ้ กับ นั่นเลย
ต้องทำไปเรื่อยๆก็เรียบร้อยดีก็ขอบคุณบางเชมด้วยนะครับที่ได้ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ
กับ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  กับ
ครับสะพาน ก็สร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2543 โดยกรมโยธาธิการ สมัยนั้นนะครับ แต่มายุคนี้เรียกว่า กรมโยธาธิการและผังเมือง หลังจากที่ได้มีการก่อสร้างสะพานนี้เสร็จสองฝั่งนี้เชื่อมกัน เมื่อเชื่อมกันแล้วการสัญจรไปมานั้นสะดวกขึ้นเป็นการแบ่งเบาภาระการใช้ถนนเพชรเกษมเข้าเมืองก็หันมาใช้ถนนละงูแทน นอกจากนั้นแล้วครับ ทางด้านของชุมชนที่นี่ก็ได้มีการเข้ามาพัฒนาต้องการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่สร้างความแปลกใหม่ก็เลยมีการประชุมกันสุดท้ายแล้วก็ลงมตินะครับอนุมัติเห็นชอบ ให้มีการทาสีสะพาน เรียกว่าสะพานเจ็ดสีหรือสะพานสีรุ้งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับทางด้านของ วัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวทางชุมชนแหล่งท่องเที่ยวทางด้านของโบราณคดีเพราะที่นี่มันมีประวัติศาสตร์มันมีเรื่องราวของลูกปัดโบราณที่นี่มันมีเรื่องราวของเรือสำเภาที่เคยเข้ามาจอดที่นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งสำคัญในอนาคตก็คือ การท่องเที่ยวของชุมชนที่จะเชื่อมระหว่าง ศาลเจ้าโต๊ะอินขวางตรงนี้ไปยังตัวเมืองกระบี่เชื่อมไปยังตำบลคลองประสงค์ที่เกาะกลางนั่นคือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนแห่งนี้ครับ นี่คืออีกหนึ่งโครงการที่ได้ทำไป เป็นการเชื่อมถนนระหว่างถนนละงูเชื่อมกับถนนเมืองเก่า ตอนนี้ เมื่อต่อยอดจากการเชื่อมถนนแล้วก็มีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนเพิ่มต่างๆมากมาย จนกระทั่งว่าณวันนี้นั้น ได้มีการก่อสร้างเขื่อนด้านทิศตะวันตกเสร็จแล้ว เขื่อนทิศตะวันออกกำลังก่อสร้างก็คาดว่าอีกประมาณ1 ปีก็คงจะแล้วเสร็จ นี่ตรงนี้นั้นก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่ ผลพวงจากการพัฒนา จากการ ให้ความร่วมมือของกรมโยธาธิการกับเทศบาลเมืองกระบี่ ยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยากครับในการพัฒนาในการได้ของงบประมาณแต่ว่าเราก็ยังได้เรียกว่าเราได้รับสะพานมหัศจรรย์2สะพานก็คือสะพานที่โตอินขวางที่นี่และสะพานที่สายไฟฟ้าแรงสูง วันนี้บทสรุปก็คือว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนั้น ไม่น่าเชื่อครับ ช่วงเวลา 243 ถึงวันนี้ก็เป็นเวลาถึง 22 ปี ก็มองไปก็ยังเห็นใกล้ๆครับแต่อย่างน้อยสุดครับงานตรงนี้ที่สร้างเสร็จนั้นก็ต้องขอบคุณทางด้านของคุณเกษมขอบคุณทางด้านของผู้ที่อาศัยอยู่บนถนนละงูแห่งนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ชุมชนเมืองเก่าพัฒนาที่ได้มา ให้ความคิดเห็นตลอดจนเรื่องความร่วมมือและก็เกิด การท่องเที่ยวของชุมชนขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นสะพานโต๊ะหินขวางได้เป็นท่าเรือในการใช้เดินทางไปยังตัวเมืองต่อไปและนี่คือป้าย ท่าเรือหินขวางโดยทางชุมชนเมืองเก่าพัฒนาคุณอรพินบุญถาวร นั่นก็คืออดีตประธาน เพราะนั้นก็สรุปว่าในวันนี้นั้นความสะดวกสบายถนนที่เกิดขึ้นใหม่ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ในการสัญจรไปมาและอนาคตครับต่อไปก็จะมีถนนเกิดขึ้นอีกสายหนึ่งก็คือสายถนนที่ ไปยังบางถนนก็เชื่อมต่อมายังถนนละงูแห่งนี้เพราะว่าสายนั้นก็เป็นแคบๆแต่ว่าให้ทางโยธาการผังเมืองนั้นช่วยสำรวจช่วยออกแบบ ว่าทำเส้นทางทางลัดอีกสายหนึ่งขยายให้กว้างขึ้นก็จะเกิดประโยชน์ในที่สุด วันนี้เรื่องราวของถนนละงูก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ถ้าไม่เล่าให้ฟัง ก็คงจะไม่รู้ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนรู้จักกันว่าคือศาลเจ้าโต๊ะหินขวาง ในชุมชนแห่งนี้และใกล้เคียงตลอดคนที่อยู่ไกลครับต้องมากราบไหว้บูชา ในวันนี้นั้นเนี่ยนะครับเมื่อเรามาที่นี่แล้ว ก็บอกว่า ถ้าหากว่าท่านได้ติดตามเพจนี้ครับ ฟังโกเงาเล่าเรื่องตอน ศาลเจ้าโต๊ะหินขวางที่มีการเชื่อมระหว่างถนนเมืองเก่ากับถนนละงูแล้ว ก็ขอให้โต๊ะหินขวางนั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ได้ดลบันดาลประทานพรนะครับให้พรทุกคนนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดี ทำมาหากินนั้นก็ให้ร่ำรวยครับไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยและก็ขอให้ลูกหลานนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตสร้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทำให้กระบี่นั้นเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปครับ